ในส่วนของภรรยารับมรดกแทนที่สามีได้ไหม มาฟังตัวอย่างกันนะครับ สมมติว่า กอไก่เนี่ยเป็นลูกของ A และ B นะขอไข่เนี่ยเป็นภรรยาของกอไก่ แต่ไม่มีลูกนะกอไก่ตายก่อนพ่อแม่ของตัวเอง ก็คือลูกสะใภ้เนี่ย สามีตายก่อน ปู่กับย่า มีลูกสะใภ้เราเป็นลูกสะใภ้เนี่ยเรามีสิทธิ์รับมรดกแทนที่สามีไหมถ้าไม่มีลูกนะครับ กรณีนี้นะครับ กฎหมายบอกว่าผู้ที่มีสิทธิ์รับมรดกเนี่ยก็คือ ลำดับที่หนึ่งก็คือผู้สืบสันดานภรรยาเนี่ยถึงแม้จะจดทะเบียนสมรสไม่ได้ไม่ได้จดทะเบียนถึงแม้จะจดทะเบียนสมรสนะครับ ก็ไม่ใช่ผู้สืบสันดานเมื่อไม่ใช่ผู้สืบสันดานก็ไม่สามารถไปรับมรดกแทนที่สามีของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นถ้าสามีตายไปแล้วตัวเองเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ ตายก่อนเจ้ามรดกตายตายก่อนปู่กับย่าซึ่งเป็นเจ้ามรดกเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปสืบ นะครับ ไม่มีสิทธิ์ไปสืบสิทธิ์ของสามีที่จะรับมรดกของปู่กับย่า นะครับเพราะคำว่า สืบสิทธิ์เนี่ยนะครับ หรือแทนที่เนี่ยนะครับ รับมรดกแทนที่เนี่ยใช้กับ ผู้สืบสันดานก็คือทายาทตามสายโลหิตเท่านั้นภรรยาไม่ใช่ทายาทตามสายโลหิต ไม่ใช่ผู้สืบสันดาน จึงรับมรดกแทนที่ไม่ได้ครับ